คุณทอมมองเพื่อไทยยังไงตอนนี้คิดว่าจะเลือกทางไหนหรือมีทางเลือกที่3ที่4ที่เราอาจจะคิดไม่ถึงอีก
พี่ว่าจริงๆแล้วนะ ที่น้องถามหรือพี่สาธิตก็พูดก็ถูกต้องอย่าลืมว่าตอนนี้เรามีรัฐบาลนะ
ครับ
คือประเทศไทยต้องไม่ลืมนะเรามีรัฐบาลวันนี้ก็เพิ่งประชุมครม.ใช่ไหมครับก็ยังดำเนินอยู่นะถนนก็ยังมีคนทำความสะอาดอยู่ เขมรก็ยังมีคนช่วยป้องกันอยู่ นะ เรามีรัฐบาลแต่คำถามก็คือว่าเรามีหัวหน้ารัฐบาลหรือเปล่า คือเรากำลังมาพูดกันว่านายกใช่ไหมครับ โดยที่ถ้ามันไม่ใช่เป็นประเทศไทยอะนะประเทศที่การเมืองมันเขาเรียกว่าอะไรอะ ดีกว่านี้หน่อยอะนะ ก็เมื่อคุณอุ๊งอิ๊งถูกปลดออกไป ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คนต่อไปของพรรคเพื่อไทยก็น่าจะได้เป็นนายกเลย ถ้าคิดกันเบสิกนะด้วยระบบก็คือก็เขาเป็นพรรคแกนนำอยู่ใช่ไหมทุกคนก็อยู่ด้วยกัน
โดยระบบ
ก็ถึงเวลาแล้ว คือเราไม่ได้ล้มรัฐบาลนะ การที่ศาลตัดสินเนี่ยเขาบอกให้คุณนายกอุ๊งอิ๊งออกนะ รัฐบาลยังมีอยู่แต่เมื่อไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะก็เหมือนกับทุกอย่างทุกคนก็อยากมีโอกาสเป็นนายกโดยพี่ก็มึนๆนะ อยากเป็นนายกในภาวะนี้ทำไม <laughs> น่าจะเหนื่อยมาก
เดี๋ยว ไม่ถามเพื่อนคุณทอม
อะไรนะโอ้ย คือสุดท้ายแล้วอนุทินเนี่ย
ถามไหมคำถามนี้ถามเสี่ยหนูไหม
ไม่ ถาม นะพี่ไม่ได้พูดแทนเขานะแต่คำตอบของเขาคือว่าก็เมื่อความรับผิดชอบมันต้องมาถึงมือ เขาก็ต้อง รับความรับผิดชอบวันนี้เอาไว้ถ้ามาถึงมือเขาใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้ววันนี้เรื่องขออนุญาตหน่อยนะเรื่องอัศวินม้าขาวอย่างเงี้ย หนึ่งนะ ในสายตาของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมีอัศวินอยู่คนเดียว ก็คือคุณทักษิณชินวัตร งั้นเมื่อคุณทักษิณชินวัตรเป็นอัศวินคนนั้นไม่ได้ลืมมันนี้ไปเลย นะสองม้าที่คุณทักษิณเขาจะขี่มามันก็ตายไปหมดแล้ว นะมันไม่มีม้าขาวที่คุณทักษิณจะไปขี่ได้หรอก งั้นคำว่าอัศวินม้าขาวนี่ลืมไปเลย
พี่ทอมไม่เชื่อ
เพราะว่าอย่างที่พี่บอกอะที่พี่เขาบอกเนี่ยจิตใจของพรรคเพื่อไทยคือใครใช่ไหมจิตสำนึกคือใครก็คือคนที่คิดว่าตัวเองคืออัศวินม้าขาว
ว่าเพื่อไทยจะเลือกทางนี้
แล้วมันจะมีอัศวินดีกับผมได้ยังไงอะ งั้นถ้าคุณบอกว่าเพื่อไทยไปเลือกอัศวินมานะก็แปลว่าคุณทักษิณมีคนที่เก่งกว่าคุณทักษิณนะ โดยที่พี่ก็รู้จักคุณทักษิณดีผมจะ
ซึ่งไม่ใช่สไตล์คุณทักษิณ
ไม่ใช่เลยนะแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่คิดกันมากนะ คือพี่ก็ยังจับจุดไม่ถูกว่าทำไมพรรคประชาชน ถึงจะต้องมีบทบาทมากขนาดนี้ นะคือจริงๆแล้วถ้าพี่เป็นฝ่าย ภูมิใจไทยนะหรือ ฝ่ายรัฐบาลวันนี้ฝ่ายประชาธิปัตย์เองอดีตพรรคของพรรคท่านเขานะครับ หรือเพื่อไทยเนี่ยก็มาหาวิธีจับกันให้ได้นะมันเป็นการเข้าใจผิดกันระหว่างบางคนในพรรคก็แล้วกันอาจจะเป็นระหว่างคุณเนวินคุณทักษิณคุณอ้วนคุณอนุทิน เพื่อประเทศชาติ กลุ่มคุณเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไม่ได้เหรอเพื่ออย่างน้อยให้มันเดินหน้าไปอาทิ agree กันคุณ เพื่อไทยยกมือให้อนุทินไปเป็นนายก พี่อ้วนก็เก็บมท.1ใช่ไหม หรืออ่ะกลับทางกันเอามะให้คุณชัยเกษมเป็นแต่ผมคืนมท.1ให้คุณ มันก็จะมีคือนี่ที่คือที่จะถ้ามัน logic ที่สุดมันอยู่ตรงนั้นนะถ้าไม่คิดมากนะ
ง่ายที่สุดเลย
นั่นคือง่ายที่สุดเรื่องจบเลย แต่ก็ไม่ก็จะมีสื่อเนี่ยแหละคนเนี่ยแหละแล้วเขากระดองล่ะแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ล่ะ ตกลงแล้วประเทศชาติมันจะเดินหน้าไหม
เออ
คือปากท้องประชาชนเนี่ยกับไอ้เรื่องไร้สาระดราม่า silly silly เนี่ยกับวันนี้มันมีสูตรเดียวเลย ที่ทำให้ประเทศชาติเดินหน้าพรุ่งนี้ได้เลย ก็คือแดงจับกับน้ำเงิน
เหมือนเดิมอ่ะ
ก็เหมือนเดิมก็ทำไมมันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะก็เพียงศาลบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งทำงานไม่ได้ ใช่ไหมแล้วมันทำไมมันเหมือนเดิมไม่ได้อะมันเหมือนเดิมไม่ได้เพราะอะไรเพราะดราม่ามันเยอะมันเป็นโอกาสที่จะมาชิงอำนาจกันมันจะมาชิงผิดใจกัน สำหรับพี่เนี่ย พี่ไม่เคยเห็นด้วยแล้วนะอย่างตอนนั้นที่พี่ไปออกรายการหนึ่งแล้วพี่ไปคุยกับช่อ แล้วพี่บอกพี่อยู่ในห้อง ใช่ไหมพี่อยู่ในห้องวันที่ มีคนของพรรคเขาบอกว่ามีเดียวเนี้ยมาแล้วก็เป็นดราม่าคุณทอมเดียวลับอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ที่พี่พูดก็เป็นสิ่งที่เขา offer เลย พี่ถามช่อเลย logic อยู่ตรงไหน ที่จะบอกคุณจะสนับสนุนคนนี้ แต่ให้เป็นนายกเพียง4 เดือน พี่ไม่เข้าใจ logic นั้นอยู่แล้วไงถ้าคุณสนับสนุนเขาก็แปลว่าคุณคิดว่าเขาทำงานได้ คุณสนับสนุนเขาเพราะคุณคิดว่าเขาเดินหน้าประเทศชาติได้ คุณสนับสนุนเขาเพราะคุณคิดว่าเขาเป็นนายกที่ดีได้ทำไมต้องมาใช้ไอ้ time limit 4 เดือนด้วยเพราะอะไร เพราะคุณก็อยากให้ยุบสภา ให้เร็วที่สุดเพื่อไปสู่การเลือกตั้ง เพื่อเป็นผลประโยชน์ของพรรคประชาชน พี่เนี่ยฝากนะ ผมเชื่อว่าคุณทักษิณคนที่ฉลาด ผมเชื่อว่าคุณอนุทินคนที่ฉลาดสำหรับพี่เนี่ยไม่ควรจะหลงกลพรรคประชาชนเลย แล้วก็ไม่อยากให้ประชาชนไทยเนี่ยหลงกลพรรคประชาชนเลย วันนี้พรรคประชาชนไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ประเทศชาติเลย นอกจากทำให้ว่ากูจะไปเลือกตั้งให้เร็วที่สุดยังไง และไอ้สองพรรคเนี่ยมันดูเหมือนหมา กูจะได้เป็นฮีโร่ โห ตอนนี้พรรคประชาชนฮีโร่มากนะ ผมไม่ยอมรับตำแหน่ง ก็ถูกต้องอะเพราะไม่โง่พอที่ไปรับตำแหน่งแล้วสุดท้ายทำให้คนเห็นว่าบริหารประเทศไม่ได้อะ งั้นพี่ถึงบอกอะพี่ไม่เข้าใจการหลงกลพรรคประชาชนเป็นพี่พี่ไม่ง้อพรรคประชาชนเลย เพราะมาคุยกันเอง
คือถ้าพรรคประชาชนเสนอให้ยุบสภาคุณก็เสนอไป แต่ไม่ต้องมาเป็นตัวแปรว่าจะยกให้ใครถ้าทำตามเงื่อนไขเหล่านี้
คือดูดิพรรคประชาชนเนี่ยคิดว่าแหม คงคิดว่าตัวเองเป็นณเดชน์มั้งเคนมั้งฉันหล่อจัง ผู้หญิงทุกคนต้องมาเอาฉัน
พี่จอมเข้าใจแต่นั่นก็เพราะเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจับกันเองไม่ได้ไม่ใช่หรือ
ก็พี่ไม่ได้เถียงไงพี่ว่า
คือคุณก็ต้องโทษสองขั้ว
เดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวเย็นนี้พี่ก็โดนด่าเช็ดแล้วนะ
ด้วย
พี่เพียงบอกให้ประชาชนไทยฟัง สำหรับพี่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร ความมั่นคงที่เขมร นะประเทศเราต้องเดินหน้า สองคือเรื่องปากท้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 องทุกวันที่เราเถียงไปเนี่ยคนมันหิวนะ ทุกวันที่เราเถียงไปเนี่ยเศรษฐกิจเรามันตกต่ำนะก็จะถามว่าเอาแล้ว2 ปีที่เขาทำงานมา มันทำอะไรได้ดีอ้าวก็อย่างน้อยเปลี่ยนนายกอ่ะ จะอย่างน้อยเปลี่ยนนายกอ่ะตกลง ปัญหาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยปัญหาอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยหรือปัญหามันอยู่กับคนที่เราไปตั้งเป็นนายก เพราะตอนนั้นด่าแต่นายกนะ
ถ้าเปลี่ยนแล้ว
ก็เปลี่ยนแล้วก็รอให้เขาทำงานกันสิ
ทำไมมันเดินหน้าต่อไม่ได้
ไหมก็รอให้เขาทำงานกันสิเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ยังมองอย่างเดียวปากท้อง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 
โอเค
ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ และยิ่งบอกว่าอีก4 เดือนจะมีเลือกตั้ง ถามจริงๆอ่ะ มีใครจะโง่มาลงทุนในประเทศไทยไหม
ความ ไอ้ช่วงสุญญากาศแบบนี้ไม่มีประโยชน์
ศูนย์นะคือ4 เดือนเนี่ยนะให้เป็นพี่นะยุบสภาไปเลยดีกว่าแต่ปัญหาคืออะไรมันยุบไม่ได้นอกจากถ้าคุณเตรียมพร้อมที่จะเข้าคุกนะ แล้วก็ถูกฟ้องชิบหายไว้ป่วงนะ
คุณทอมทำไมไม่เชียร์คุณอนุทิน
พี่เชียร์ใครบอกพี่ไม่เชียร์ พี่ต้องบอกว่าให้จับมือกันดิ
ไม่แต่เชียร์ในบริบทที่มันเป็นไปไม่ได้คือกลับไปจับร่วมกันมันดูยากไง
ไม่ใช่ รู้ไงเป็นไปไม่ได้ รู้ไงเป็นไปไม่ได้
ข้อมูลวงในว่ายังไงตอนนี้
รู้ไงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม การพี่สาธิตจะรู้เดียวสิ่งเดียวที่เป็นไปได้ การเมืองคือสิ่งที่คนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมคือสุดท้ายแล้วเนี่ย พี่เป็นคนที่พยายามมองอะไรที่มันง่ายที่สุดไงเพื่อประชาชนจะได้เดินหน้ามันยากตรงไหนอย่าลืมนะคุณเนวินกับคุณทักษิณเนี่ยเคยเกลียดกันเหมือนอุจจาระเลยนะถ้าเราจำกันได้นะโอ้โหหักหลังกันงูเห่ากันแล้วเป็นไงอ่ะวันที่คุณทักษิณกลับมาใครเอารูปพระเจ้าอยู่หัวไปตั้งที่สนามบินให้อ่ะ ก็คือคุณเนวิน ไปจัดพิธีต้อนรับคุณเนวินเป็นคนจัดพิธีต้อนรับคุณทักษิณเข้าเมืองไทยนะ อย่าลืมนะ
อ๋อเหรอเบื้องหลังวันนั้นที่สนามบิน
ก็เห็นรูปกันสื่อออก
ใช่ใช่
พรรคครับผมไม่ได้พูดแทนพรรคนะครับ อย่ามาต้องมาด่าผมนะ
ใช่มีภาพคุณอนุทินปรากฏตัวที่
มีภาพไม่มีภาพคุณเนวินไป
ภาพคุณเนวินที่สนามบิน
คุณเนวินแกเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะแกเป็นคนที่เบสิกใช่ไหมพี่ก็เห็นว่าเขาก็ให้อภัยจริงๆแล้วคราวนี้ต้องให้แฟร์นะคนที่มาหาเรื่องก่อนเนี่ย คือคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยที่อยู่ดีๆไปเทช็อกมิ้นทิ้งอ่ะจะไปเทช็อกมิ้นทิ้งทำไมอุตส่าห์ดื่มช็อกมิ้นกันแล้ว
ไปยึดมท.1 เข้ามา
โดยที่ก็หาวิธีกันสิมันไม่ได้รุนแรงร้ายแรงที่จะเดินหน้าแต่ alternative คืออะไร เลือกตั้งคราวหน้า คุณจะสู้ประชาชนยังไง ถ้าคุณไม่ยอมหาวิธีที่อย่างน้อยอยู่กันได้อีก2 ปีแล้วก็หวังว่าเศรษฐกิจจะดีประเทศชาติจะดีเขมรจะแก้ปัญหา แต่คุณมอบอำนาจให้ประชาชนวันนี้เลยนะ พี่ก็อยากรู้แล้วคราวหน้าภูมิใจไทยจะเกิดยังไง
เพื่อไทยด้วย
เพื่อไทยจะเกิดยังไงเพราะคนที่
คือสู้กันณเวลานี้ก็ไปเข้าทางสีส้มอยู่ดี
เกมเนี้ยพี่ไม่เข้าใจคนเล่นเกมเลยอะ มีคนเดียวที่ได้ผลประโยชน์อย่างเต็มที่
คือ
พรรคประชาชน แต่ถ้าสองขั้วนี้จับกันได้นะด่ากับพรรคประชาชนได้เลยก็เพราะคุณเล่นรออยู่ได้ไง
<laughs>
นะแหมนึกว่าเนื้อหอมเหรอกูไม่เอามึงก็ได้จบ
เอ้า